ในปี สองพันเก้า ได้เกิดคดีที่สะเทือนเลือนลั่นไปทั่วอินเดีย เมื่อตำรวจสามารถจับกุม Mohan Kumar ฆาตกรโหดที่ใช้ไซยาไนด์สังหารหญิงสาวกว่า ยี่สิบ ราย โดยหลอกพวกเธอว่าเป็นยาคุมกำเนิด ตำรวจคาดว่าแรงจูงใจของ Mohan Kumar คือเพื่อขโมยทรัพย์สินของเหยื่อ แต่เพียงเพื่อชิงทรัพย์จำนวนไม่มากนั้น ทำให้ Kumar ลงมือฆาตกรรมผู้หญิงกว่า ยี่สิบ รายเลยหรือ อะไรคือแรงผลักดันที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องกันแน่ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Lady of Mystery ช่องที่จะนำเรื่องราวปรากฏการณ์ลึกลับน่าพิศวงทั่วโลกมาเล่าให้คุณฟัง ถ้าชอบช่วยกดปุ่ม subscribe หรือพูดคุยกันผ่านช่องคอมเมนต์เพื่อร่วมหาคำตอบไปด้วยกันนะคะ ในปี สองพันแปด ตำรวจอินเดียได้รับแจ้งความว่า สุนันทา หญิงสาววัย สามสิบสอง ปีหายตัวไป เธอบอกกับครอบครัวว่าจะไปวัด แต่หลังจากนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย ก่อนหน้านั้นไม่นาน สุนันทาได้พบรักกับชายคนหนึ่งชื่อว่าชาชิดา เขาสัญญาว่าจะแต่งงานกับเธอ แต่แล้วเธอกลับหายตัวไปพร้อมกับเขา ไม่ทันที่ตำรวจจะหาตัวชายคนนี้พบ พวกเขาก็พบสุนันทากลายเป็นศพไปเสียแล้ว พวกเขาพบเธอเสียชีวิตอย่างปริศนาในห้องเช่าเล็กๆ ทรัพย์สินที่ติดตัวถูกขโมยไปจนหมด เมื่อสืบต่อไป ตำรวจก็พบความเชื่อมโยงระหว่างคดีของสุนันทากับหญิงสาวคนอื่นๆที่เสียชีวิตในบริเวณใกล้เคียงกัน พวกเธอล้วนเข้าไปเกี่ยวพันกับชายคนหนึ่ง ถูกเขาโน้มน้าวว่าจะแต่งงานด้วย จากนั้นก็เสียชีวิตอย่างปริศนา หรือติดต่อไม่ได้อีกเลย ราวหนึ่งปีหลังจากนั้น ตำรวจจึงสามารถจับกุมตัวผู้กระทำผิดได้และอาชญากรรมของเขาก็กลายเป็นข่าวดังไปทั่วอินเดีย ชายคนนี้มีชื่อจริงว่า Mohan Kumar ชายผู้ฆาตกรรมหญิงสาวกว่า ยี่สิบ รายด้วยยาพิษไซยาไนด์ Mohan Kumar เคยทำงานเป็นครูประถมมาก่อน จนกระทั่งเขาถูกจับในฐานพยายามฆ่าเพื่อนร่วมงานหญิง โดยผลักเธอให้ตกลงไปในแม่น้ำ ระหว่างต้องโทษนั้น เพื่อนผู้ต้องขังที่เคยเป็นช่างทองได้เล่าให้โมฮันฟังว่า เขาเคยพลาดทำวัวกับแพะที่เลี้ยงไว้ตายไปแปดตัวเพราะจัดเก็บสารไซยาไนด์ที่ใช้ในการทำความสะอาดทองไม่ดี จนพวกสัตว์เผลอกินเข้าไป ไม่น่าเชื่อว่าเรื่องเล่าที่ดูเหมือนขำขันนี้ กลับกลายเป็นข้อมูลสำคัญที่ทำให้ Mohan Kumar นำมาใช้ในการฆาตกรรมหญิงสาวมากมายในภายหลัง ตามธรรมเนียมของชาวอินเดียนั้น ฝ่ายหญิงจะเป็นคนจัดหาสินสอดมามอบให้กับฝ่ายชาย แม้จะต้องเสียเงินทอง แต่ผู้หญิงก็ถูกคาดหวังว่าจะต้องแต่งงานเพื่อไปเป็นภรรยาที่ดีของผู้ชายคนหนึ่ง และเป็นแม่ที่ดีของลูกๆ Mohan Kumar เองก็รู้เรื่องนี้ จึงไม่ใช่เรื่องยากเกินไปนักที่เขาจะหยอดคำหวานให้หญิงสาวหัวอ่อนที่ไม่สามารถหาสามีได้ ว่าจะยอมแต่งงานกับเธอ หรือบางครั้งก็อ้อนวอนขอให้เธอหนีตามเขาไป หลังจากนั้นเขาก็จะล่อลวงเธอไปกระทำชำเรา แล้วให้เธอกินยาเม็ดหนึ่งที่เขาอ้างว่าเป็นยาคุมกำเนิด แต่แท้จริงแล้ว ยานั้นคือไซยาไนด์ที่มีพิษร้ายแรงและฆ่าชีวิตพวกเธอในเวลาไม่นาน Mohan Kumar มักจะเลือกสถานที่ลงมือเป็นห้องพักสักแห่งหนึ่ง หรือท่ารถโดยสารที่ลับตาผู้คน เมื่อเหยื่อเสียชีวิต เขาก็จะขโมยทรัพย์สินของพวกเธอและหนีไปหาเหยื่อรายใหม่ต่อไป โดยข้อจำกัดหลายๆอย่างในอินเดีย ก็ทำให้ตำรวจมองข้ามคดีของหญิงสาวเหล่านี้ไป บางก็คิดว่าพวกเธอฆ่าตัวตาย ส่วนครอบครัวของพวกเธอหลายครั้งก็ไม่ได้แจ้งความ หรือไม่มีทุนทรัพย์ในการติดตามคดีเพียงพอ จึงทำให้ Mohan Kumar สามารถลอยนวลอยู่ได้หลายปี หลังถูกจับกุมตัว Mohan Kumar ก็ถูกตัดสินโทษประหารชีวิตในปี สองพันสิบสาม เป็นอันจบชีวิตฆาตกรโหดแห่งอินเดีย แม้ว่า Mohan Kumar จะถูกจับกุมและประหารชีวิตไปแล้ว แต่ก็ยังไม่สามารถตอบได้ว่า อะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้เขาลงมือฆาตกรรมเหยื่อกว่า ยี่สิบ ราย การที่มนุษย์คนหนึ่งจะลงมือสังหารคนจำนวนมากในเวลาต่อเนื่องกันหลายปี น่าจะมีเหตุผลมากกว่าแค่เพื่อชิงทรัพย์หรือเปล่า นิยามของคำว่า serial killer หรือฆาตกรต่อเนื่อง หมายถึงบุคคลที่ฆ่าคนตั้งแต่ สาม คนขึ้นไปเพื่อประโยชน์ทางจิตใจของตน การลงมือฆาตกรรมเพื่อชิงทรัพย์โดยทั่วไปนั้น มักไม่ลงมือสังหารคนจำนวนมากขนาดนี้ อาชญากรส่วนใหญ่รู้ว่าการลงมือสังหารเหยื่อนั้นเป็นความเสี่ยงอย่างมากที่จะถูกจับและมีโทษหนัก หากพลาดสังหารเหยื่อไปแล้วก็มักไม่ลงมือซ้ำในเวลาสั้นๆ ดังนั้น แรงจูงใจในการลงมือสังหารหมู่หรือฆาตกรรมต่อเนื่อง จึงมักมาจากสาเหตุอื่นเสียมากกว่า ไม่ว่าจะเป็นโรคจิตเภท รสนิยมส่วนตัว หรืออุดมการณ์ที่บิดเบี้ยว ตัวอย่างเช่นชาลส์ คาเลน บุรุษพยาบาลชาวอเมริกัน ที่ฉีดยาเกินขนาดจนผู้ป่วยเสียชีวิตไปมากกว่า สี่สิบ ราย จำนวน สี่สิบ รายนี้มาจากคำสารภาพของเขา แต่เจ้าหน้าที่คาดว่ามีเหยื่อจริงๆหลากหลายร้อยคนเลยทีเดียว ชาลส์ คัลเลนอ้างว่าเขาลงมือทำเพราะอยากให้ผู้ป่วยไม่ต้องทนทุกข์ทรมานอีกต่อไป แม้สังคมจะไม่เห็นด้วยก็ตาม หรือใน อี พี ก่อนๆที่เราพูดถึงเจฟฟรีย์ ดาเมอร์ ฆาตกรกินเนื้อคนที่เชื่อว่าการกระทำของเขาไม่ว่าจะเป็นการกินเนื้อหรือเปิดกะโหลกเหยื่อ เขาทำลงไปเพื่อเหนี่ยวรั้งเหยื่อให้ตกอยู่ใต้อำนาจของเขาโดยสมบูรณ์ ส่วนสำนักงาน เอฟ บี ไอ ของอเมริกันนั้นอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้ไว้ว่า ฆาตกรต่อเนื่องมักมีจุดร่วมคล้ายๆกัน ห้า อย่างคือ ความต้องการเติมเต็มอะไรบางอย่าง การขาดสำนึกผิดชอบชั่วดี อารมณ์ชั่ววูบ ความรู้สึกต้องการเป็นผู้ควบคุม และพฤติกรรมการเป็นผู้ล่า น่าเสียดายที่ในกรณีของ Mohan Kumar นั้น ตำรวจอินเดียไม่มีการสืบสวนด้านจิตวิทยาอย่างละเอียด จึงไม่อาจทราบได้ว่าแรงจูงใจของเขามาจากอะไรกันแน่ ตัว Mohan Kumar นั้น หลังถูกจับกุม เขาก็ถูกพาตัวไปยืนยันจุดเกิดเหตุหลายแห่ง ซึ่งทำให้เขารู้สึกสำนึกเสียใจจนพยายามฆ่าตัวตายเพื่อหนีจากความรู้สึกผิด นั่นหมายความว่า สมองและจิตสำนึกของเขายังรับรู้ถึงความผิดที่เขาได้กระทำลงไปงั้นหรือ รู้ไหมคะว่าอะไรที่ทำให้มนุษย์มีจริยธรรมในการดำรงชีวิต คิดว่ามนุษย์นั้นมีสันดานดีชั่วที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด หรือเป็นสิ่งที่มาจากการเลี้ยงดูบ่มเพาะโดยสังคม คำตอบนั้นอาจเป็นไปได้ทั้งคู่ หรืออาจไม่ใช่เลยก็ได้ เพราะประเด็นนี้ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงปัจจุบัน เพลโต นักปราชญ์ชาวกรีกโบราณเคยกล่าวไว้ว่า จิตใจคนเราก็เหมือนกับคนขับรถม้า ที่ต้องบังคับม้าสองตัวพร้อมกัน ตัวหนึ่งคือสัญชาตญาณสัตว์ป่าที่ขับเคลื่อนด้วยความต้องการ อีกตัวคือการมีตรรกะเหตุผล อันเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์แตกต่างจากสัตว์เดรัจฉาน ส่วนอีกทฤษฎีหนึ่งของนักชีววิทยา โรเบิร์ต ทริเวอร์ส อธิบายว่าสัตว์สังคมเช่นมนุษย์หรือลิง มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันมาตั้งแต่สมัยโบราณ ซึ่งทำให้เผ่าพันธุ์สามารถดำรงอยู่ได้อย่างสงบสุข ดังนั้นเราจึงช่วยเหลือกันโดยสัญชาตญาณ แต่ในขณะเดียวกัน มนุษย์ก็มีความเห็นแก่ตัว มีสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดโดยเอาเปรียบแย่งชิงจากผู้อื่น สังเกตได้ว่าประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำทางด้านสังคมและเศรษฐกิจมาก มีช่องว่างระหว่างคนจนกับคนรวยสูง ก็มักมีอัตราการก่ออาชญากรรมสูงด้วยเช่นกัน เมื่อครั้งเกิดเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องในเกาหลีใต้ ควอนอิลยอง นักวิเคราะห์พฤติกรรมอาชญากรชาวเกาหลี หรือที่เรียกกันว่าโปรไฟเลอร์นั้น เคยให้ความเห็นไว้ว่า จุดเริ่มต้นของอาชญากรรมต่อเนื่อง มาจากความรู้สึกแปลกแยกของกลุ่มคนชายขอบ คนที่สังคมไม่ให้ความสนใจ เพื่อเติมเต็มความรู้สึกเหนือกว่า และแสดงออกถึงความโกรธแค้นที่มีต่อสังคม และหากถามว่า การมีกฎหมายที่เข้มแข็ง โทษประหาร หรือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์มากเพียงพอจะช่วยลดปัญหานี้ได้หรือไม่ ขอให้ลองสังเกตว่าแม้ในประเทศพัฒนาแล้วอย่างญี่ปุ่น เกาหลี หรืออเมริกาก็ยังมีเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องเป็นระยะระยะ จึงอาจพอเป็นคำตอบได้ว่า ตราบใดที่สภาพสังคมทุกวันนี้ยังไม่สามารถลดช่องว่างของความเหลื่อมล้ำลง อาชญากรรมต่อเนื่องก็คงไม่มีทางหมดไป ขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่ฟังมาถึงจุดนี้นะคะ หากสนใจเนื้อหาเพิ่มเติม สามารถดูได้ในลิงก์ใต้คลิป และหากท่านผู้ฟังท่านใดมีประสบการณ์ตรง อยากจะบอกเล่า ก็พิมพ์บอกได้ในคอมเมนต์ได้เลย ถ้าชอบโปรดติดตามคลิปใหม่ๆได้ทุกสัปดาห์ทางช่อง Lady of Mystery นะคะ สวัสดีค่ะ